ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZTV ครับ <coughs> อยู่กันในเกม Infestation Online นะครับนะหรือว่าเกม warz แหละ นะครับก็กลับกันมาอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราไปเผชิญโชคจักรยานมอเตอร์ไซค์รถไต่ถังจน HP เหลือ 39% นะครับนะวันนี้ก็จะไปเผชิญโชคจักรยานมอเตอร์ไซค์รถไต่ถังอีกรอบหนึ่งเหมือนกันโอ้โห ปืนเซอร์มันเต็มมันนี่แล้วรถนี่ก็ป้านจริงเหยียดปอม โอ้เซิร์ฟนี่คนเยอะมากเลยก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับก็มีกิจกรรมของทาง Infestation นะครับที่ว่าล่าบอสแล้วก็จะได้โอกาส drop หมวกฟุ้งฟลิงมุ้งมิ้งอะไรของเขาใช่ไหมที่ว่ามีอยู่หน้าเว็บมันนั่นแหละ นะก็สามารถไปล่าบอสแล้วก็ทำกิจกรรมกันได้นะครับในวันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกกันทุกคนนะครับนะคนโสดก็มีความสุขคนมีคู่ก็มีความสุขนะครับมีความสุขทุกๆคนนะ แม่เอ้ยแม่นะวันวาเลนไทน์ถึงนะเราก็มาเล่น WarZ กันนะครับนะตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอกดดู map พิตี้โอ้อยู่ตรง small view เลย small view อีกแล้ว small view ที่เดิมเพิ่มเติมก็คือเกือบตายตรงเนี้ย มีปืนอยู่17นัด เปิดไมค์ได้ไหมอ๋อเปิดได้ด้วยโอ้โอเคเลยครับนะเซิร์ฟนี้มีบริเวณอยู่ประมาณไม่ใช่บริเวณว่ามีคนอยู่ประมาณ80คนถึง90คนนะครับนะประมาณนั้นนะฮะก็สามารถหาผู้เล่นมาคุยกับเราได้นะครับจะไม่ให้เราไม่เหงานะครับนะสักเท่าไหร่นะมาแล้วคู่อริหนึ่งตัวครับแม่เอ้ยแม่ สวัสดีครับ คุณครับ ช่วยตีซอมบี้ผมหน่อยครับ เฮ้ยระวังตัวมึงแตก ระวังตัวมึงแตกเฮ้ยตัวแตกป่ะเนี่ยตัวแตกนะ ครั้งนี้ตัวแตกนะ นาย อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> นี่มันของครีนี่ว่าของครีโอ้โหของครีทั้งนั้นเลยอะไรจะขนาดนี้ฮะแม่เฮ้ยแม่สุดยอดจริงๆครับนะตอนนี้นี่ผมก็กลับมาของคูลิ่งเหมือนเดิมแล้วนะครับนะตอนนี้นะ <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณคนนี้นะครับที่ทำให้เราของเต็มถึงขนาดนี้นะฮะ <laughs> โอ้สุดยอดต่างเปล่าเลยนะนี่นะแม่เอ้ยแม่ FN90 นี่มันดีจริงๆเลยนี่ G36 ครับโอ้โหนี่ร่ำรวยเงินทองเลยนะเนี่ยนะแม่เอ้ยแม่สุดยอดการ์ดครับ แม่โอเคครับหลังจากที่ว่า <laughs> เราได้ของเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้สุดๆเลยนะครับนะก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราเนี่ย <laughs> สามารถมีชีวิตต่อได้ในโลกแห่งอันแสนโหดร้ายใบนี้นะครับนะอยู่ๆก็ได้ของมาครูเลยครับแม่นี่เป็นการความที่รวดเร็วที่สุดในโลกเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ยังได้ปืนอะไรมาเนี่ยปืนอะไรวะ แม่ทำไงได้ก็เขาหลุดตรงนั้นน่ะเราก็ต้องทำใจนะ มันเป็นความโชคร้ายของเขาจริงๆครับ เป็นเรื่องที่ช่วยกันไม่ได้นะครับนะก็ต้องขออภัยนะ อย่ากดกันเลยนะเดี๋ยวของนายเราจะรับฝากดูแลต่อเองนะคงจะไม่รอนายมาเก็บหรอก <laughs> วันนี้วันดีที่เราได้มาความกัน วันนี้วันดีที่เราได้มาความกัน วันดีเหลือเกินครับวันนี้นะ รู้สึกดีสุดๆเลยนะครับรู้สึกดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะแต่ขอขึ้นไปเรปืนก่อนนะฮะ มีใบสันครับนะใบสันนี่มีกี่นัดโอ้ยยังมีกระสุนเพลเว้ยโอ้ ลูกซองก็มีตั้ง8 นัดโอ้ยจ้าลังกา โอ้ยจ้า นี่ AK มี mag stack โอ้30โอ้เต็มหมดนู้ ไอ้จ้าด้วยแหละกูที่นี่นี่ attach red dot ก็ไปไอ้จ้าเท่รังกาเลยนะแม่เฮ้ยแม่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 สุดยอดการกับสุดยอดต่างเปล่าจริงๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากลับ safe zone กันดีกว่านะครับไม่อยู่แล้วครับเอาของไปเก็บ safe zone กันดีกว่า <laughs> ได้ของเป็นความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะจากประสบการณ์นี่บอกผมว่าผมจะต้องวิ่งขึ้นเขาแล้วครับผมจะไม่วิ่งตามแถวๆถนนแล้วครับเดี๋ยวแม่งรถมันจะไปชนกู นะฮะ ไม่ไหวแล้วครับนะถ้ารถมาอีกทีนี่ก็คงจะตัดจบคลิปเลยครับเพราะว่ามึงจะชะตาต้องอะไรกับกูขนาดนั้นนะครับไอ้รถเวนนะครับกูจำได้เลยพลาดนั้นนี่ทำตัวกูแตกนะครับนะขอลองปืนหน่อยดิ โอ้ยอย่าแรงชิบหายเหยียดปอม โอ้น้าเอาไปยิงคนใช่ไหมนะ แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยความรู้สึกและมันสุดยอดทางเปล่าอยู่ๆปีนั้นก็ได้ปืนมาแล้วเล่า ก็เป็นอะไรที่โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะได้ของแล้ว ก็อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเพราะว่าผม cast ในช่วงเวลาตอนเที่ยงๆนะครับนะมันก็เลยจะมีเสียงรถเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นนะครับน่ารำคาญ ก็เซิร์ฟเวอร์ NoPK นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่สามารถฆ่ากันได้โดยปืนนะครับหรือว่าอาวุธต่างๆนะครับแต่ว่าสามารถเอารถมาเหยียบกันให้ตายได้แล้วค่อยปิ้นของ นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับเพราะเขาโดนซอมบี้ตีตายนะครับถึงเราจะลากซอมบี้มาก็เหอะ <laughs> แต่ก็นะ ก็ถือซะว่าทำบุญทำทานให้กับบ่าวบูมคนนี้นะ ก็เป็นตัวตายตัวแทนละกันนะก็จะไปรู้นะครับนะตายพรุ่งนี้วันนี้นะมันไม่แน่นอนจริงๆก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างยืนหยัดต่อไปนะครับนะถึงแม้ของจะมาอยู่ที่ผมนะครับแต่ว่า ไม่กี่วันคุณก็สามารถความกลับคืนมาได้แน่นอนครับผมเชื่อว่าคุณทำได้อย่างนั้นนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับคนตัวแตกเมื่อกี้ครับนะน้องมึงทำตัวกูแตกสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนะเดินเดินคุยคุยกันนะครับนะจริงๆเนี่ยผมเป็นพวกที่แบบไม่ชอบ ไปไล่ยิงกับคนเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับผมเลยครับผมเป็นคนที่เล่นเกม FPS ได้กากมากเลยบอกตรงๆเลยครับนะเพราะผมเล่น Infestation ได้ อนาถสัสๆเลยครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการไปไล่ยิงคนหรืออะไรเนี่ยผมทำไม่ค่อยได้ครับนะส่วนมากจะโดนเข้าไล่ยิงซะแทนตอนนี้เนี่ยเรามาถึงบริเวณใกล้ๆถึง safe zone แล้วครับนะ มาพร้อมกับอาวุธที่เต็มศักยภาพของเรานะครับนะไม่ใช่ว่าเดินกลับไปก็เจอไอ้นั่นที่อยู่ safe zone เหมือนกันนะ <laughs> มึงเอาของกูไปไอ้แสดนะเอาของกูกลับคืนมา ไม่มีทางสลับ <laughs> อ๋อ RPK 74เหรอมันปืนอะไรวะ RPK 74นี่แต่ที่รู้ว่าประสิทธิภาพในการยิงมันแรงมากเลยครับและเสียงก็ดังด้วยนะเมื่อกี้ผมยิงต่ำนะฮะก็ช่วงนี้ก็กลับมากับพี่เจมส์นะฮะก็ใครอยากจะติดตามผลงานนะครับระหว่างผมกับพี่เจมส์ cast กันนะก็ไปสามารถไปดูได้ที่ช่องสกิททีวีนะครับนะไว้ว่าคุณหน้าตาจะไม่ดีก็ดูได้นะครับนะหรือว่าจะมาดูปักใต้ cast gaming ก็มาดูที่บ่าวบูมOPZTV นะครับนะส่วนพี่บอยนี่ก็รู้สึกว่าจะเดินทางสายกลางครับน่าจะเดินทางสายถ่ายรูปนะครับใครที่มี Facebook แกก็จะรู้อยู่นะครับว่าพี่บอยเนี่ยนั่งถ่ายรูปกันรัวๆทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนะก็นั่นแหละแต่ก็อาจจะมีมาแจมๆบ้างนะครับนะแล้วแต่พี่แกจะว่างตอนไหนนะครับนะช่วงนี้ก็ชวนมาเล่นดอทแล้วฮะนะชวนมาปั๊ม MMR กันเย็ดพร้อมรถดีกว่าบ้านจริง โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณ safe zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวรถชนตายแล้ว นะก็มีแต่หิวจนตัวแตกตายแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวเราจะเอาตัวมา เก็บของใน safe zone ก่อนนะครับ
จ๋าก็ถามนะครับ
พูดอะไรของมึงวะฮะพูดอะไรแว่วๆวะได้ยินนะเว้ยแล้วมันไปทางไหนนี่ safe zone ปืนมัน ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนี่ วิ่งกันทางไหนเนี่ย
โอ้โห
แม่นี่ก็เป็นอะไรที่สุดยอดครับนะ
คุณแม่นะครับ
เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรที่คึกคักมากเลยครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวจะประกาศผลกิจกรรมนะครับแล้วเราก็จะ
ใครมีคาตอนคนแรกเลย คนแรกกับ
อุ้ยนกคู่ชิบไม่เหยียดพร้อมพวกมึงเงียบกันไปให้หมดสิ
พี่ผมพี่ผม
โอเคครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากับ โหลดบ้านแล้วล่ะเหยียดพร้อมมึงให้กูพูดสักทีได้ไหม นะครับนะวันนี้ก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะไม่จำเป็นต้องความอะไรมากมาย <laughs> แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มากินอะไรมากด้วยนะครับนะก็เป็นการพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็สำหรับวันวาเลนไทน์ครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆนะครับแล้วก็นะครับหลังจากจบ จากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะประกาศผลผู้ได้รับรางวัลนะครับ2ท่านนะครับใครที่ว่ามาแลก็ ขอให้ ได้รางวัลกันนะครับนะเพราะว่าผมจะสุ่มผู้โชคดีนะครับแล้วก็พอ จบจากคลิปนี้เลยผมก็สุ่มเลยนะครับนะ2ท่านนะครับแล้วก็จะประกาศผลหน้าเพจนะครับหลังจากประกาศเรียบร้อยแล้วก็จะติดต่อให้มารับกันนะครับนะเดี๋ยวจะใช้ quest ส่วนตัวเนี่ยพิมพ์ข้อความไปหานะครับแล้วเราก็จะมานัดกันใน safe zone นะครับนะจะได้แบบง่ายๆหน่อยนะฮะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูได้ในรายการ OPZTV หรือว่าใน channel นะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้มาเกลียนอะไรมากมายนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับคลิปหน้าอาจจะเป็น GTA V นะครับหรือว่าอาจจะเอาพี่เจมมาเล่นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม